มวยนี่อันบ่มีนักพากย์นักมวยบ่สกครับ ก็บ่รู้ว่าสิตีแบบใด เอาอีหลีได้นักมวยนี่แต่บ่มีคนพากย์นี่
เออพี่โอ
โอ้เหมือนอัศนี
บอลบอล บอลเป็นไร บอลเป็นเตะ เอาบอลลูกสามพี่ดอมสวยดีใจ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออมวิ่งออมวิ่ง ไม่แหง แค่พ่อมัน แต่ออมไม่เอา ออมมันกลัวบอลเนี่ยมันวิ่งหนีบอล สวย พี่ทันพี่ไปพี่
ท่านใดที่เป็นโรคหัวใจครับให้มารับยาโรคหัวใจก่อนครับท่านต้องทานก่อนครับโรคหัวใจครับ มาครับ บอลคู่นี้มีเสียวครับ โค้ชเล็กครับระวังดำครับโดนแดดครับ ผมดำอยู่แล้วนะครับสนาม เสือสีแดงกับลูกศิษย์อาจารย์อุดเสือสีฟ้ากับลูกศิษย์อาจารย์อุดอาจารย์อุดโรเชียไพบุญ
เฮ้ย พี่ดอม พี่นั่นแหละดีแล้ว เล่นบอลกลาง เย็ดเย็ดเอาเย็ดแหไปเนี่ยจับไป นี่พี่ดอมแบบนี้สุดชีวิตอยู่นะ ให้ฟุกยืนหน้าป่ะ ตายเหี้ย ว่า จังหวะยิงลูกแรกจังหวะยิงลูกแรก ก็ตรงกว่าลูกแรกของได้ ไปไปเฮ้ยเต้ยไปเลยเต้ย ไม่ทันไม่ทัน ดูขา ถ้าไม่ดูขาเลยมัน
ที่สหกรณ์โรงเรียนมวกครับมีดอกไม้สดครับดอกกุหลาบขายครับน้องๆสุภาพสตรีท่านใดที่มีที่มีนักฟุตบอลในหัวใจครับเชิญครับที่สหกรณ์เรามีดอกกุหลาบจำหน่ายครับ วันที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นวันวาเลนไทน์ครับ
เปิดบอลเข้าเกมยิงได้ ตอนเล่นยิงเข้าไป มันแหลกกูวาร์ปได้เลยเต้ย